สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเราสูตรดั้งเดิมนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ ไม่คิดอะไรมากขอสิลูดตัวเดียวนี่ละบนล่างจัดไปค่ะทุกคนเด้อสูตรนี้เด้อเข้าดีค่ะ เข้าดีนะคะ สูตรอื่นตายหมดเลยนะคะก็ยังว่าเอาอยู่แตะเลขดับค่ะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้มีโชคมีวาสนาร่วมกันนะคะหวยแอดไปนำสูตรนี้มันสิเขาบองวดหนานั่นฮะ บัดบ่บ่รูดน้ำนี่เขาดีดีดีบัดเฮารูดน้ำหันตายได้บาดนี่ เหมือนงวดสี่ห้าพอเราไปด้วยแล้วตายหรือเป็นพอแอดไปน้ำเฮือพอแอดไม่ไปด้วยมันก็เข้าได้บาดนี่เออมันก็เข้าของมันไปเนาะแต่ว่าสลับตำแหน่งอยู่นะคะ บนล่างยังอยู่ที่ตำแหน่งบนล่างกระโดดอยู่นะคะ สูตรนี้นะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดเลยนะคะ บนล่างค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างนะคะ มันจะมาบนมาล่างก็ช่างค่ะ ขอแค่ ขอแค่ให้มันมานะคะ ทุกอย่างจบแล้ววสัน เอฟ ซี ว่านะคะ มันออกนะคะ งวดล่าสุดนะคะเจ็ดสี่สามเจ็ดเจ็ดนะคะโอ้ยเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่สามนี่มันเคยออกแล้วนะคะอ๋อนี่นี่เห็นบอมันออกสามเจ็ดสี่นี่แอดว่าอยู่คุ้นๆนะคะ ออกบ่อยอยู่นะคะ ช่วงนี้สามเจ็ดโอ้สามเจ็ดมาแรงได้มีสามเจ็ดนะคะสามเจ็ดหน้าสามเจ็ดหลังนี่ โอ้สามเริ่มมากระหน่ำแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าว่าเข้าติดติดเลยนะคะสามก็จะเป็น สามเจ็ดสามสามสามศูนย์สี่สามนะคะและสามสองข่อยอยู่ใส่เนาะสามสองเอ็ดหาทางลงเพราะละใดอยู่ค่ะสามสองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ เราให้ดูสูตรดั้งเดิมนี่แหละค่ะ แต่ว่านะคะเราก็ให้ดูสูตรตารางด้วยเสียดายนะคะ ตารางแอดไม่มีสามนะคะ ไม่งั้นแตกสี่ตัวอีกแล้วนะคะ แตกสี่ตัวอีกแล้วนะคะ แต่แอดชอบสูตรนี้จังเลยนะคะอุ้ยทุกคนแอดเกือบจับได้สี่ตัวนะคะ ติดเกือบนะคะ ไม่ใช่จับได้นะคะ ติดเกือบนะคะ เอาจับไปเรื่อยๆนี่แหละเดี๋ยวคอยประมาณ ให้บนไปล่างให้ล่างไปบนเนาะสู้กันใหม่ค่ะ สู้กันใหม่นะคะ เดี๋ยวปรับสูตรอะไรยังไงได้ ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ นี่นะคะ โอ้ยสูตรนะคะ เข้าอีกแล้วนะคะสี่ตัวเขาก็เข้าของเขาไปนะคะมีใครจับได้ไหมเนาะ มีใครจับได้ไหมคะโต๊ด <laughs> เนี่ยแอดเกือบจับได้ดีเด้สามสี่เจ็ดศูนย์นะคะ แล้วก็เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดนะคะหวยแอดก็เกือบจับได้คือกันละวะนี่ โอ้ยถ้าเป็นเอ่อตัวนี้เป็นสามนะคะ ตัวนี้เป็นสามและตัวนี้เป็นเจ็ดนะคะว้ายหนึ่งคูณหนึ่งค่ะ เอาได้น้อยดีกว่าไม่ได้เนี่ยค่ะ คติประจำใจลาวพัฒนานะคะสำหรับสายลูดก็ดีนะคะ เลขดับนะคะ ใครที่ไม่รู้ว่ามีเลขดับก็ไอ้นี่เลขดับด้วยเด้อค่ะ เพราะว่าเลขดับเราก็เข้าทุกงวดนะคะ ให้ดูไปอย่างนั้นละค่ะทุกคนเพราะว่ามันสิได้ หมดเวลาคลิปหลายๆเร็วๆเนาะ มันจะได้แบบว่าหาเรื่องพูดนะคะ หาเรื่องพูดนี่สามสี่เจ็ดนะคะ โอ้ยมันส่วนค่ะสามสี่เจ็ดค่ะทุกคน โอ้ยแอดก็ไม่นึกว่ามัน มามีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออกนะคะ ไม่ได้ติ๊กไว้เลยนะคะ ถึงติ๊กก็ไม่มีเจ็ดนะคะ แอดก็จะไปเน้นหกเก้านะคะ ของหลานนะคะ พอสูตรละเด่นบนหลานเข้าเป็นสูตรแอดนะคะ ที่หลุดนะคะ พอสูตรแอดหลุดนะคะ เป็นสูตรหลานที่เข้าบาดนี้โอ้ย จะเป็นเอียงดอกหวยกับสูตร ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะเอามาดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอ้ยแอดจะหัวก็คิดได้บ่ลักลอยแอดก็ไปแล้วค่ะลักลอยไปทั้งเขาแล้วค่ะตายแอดเลียดแล้วค่ะลักลอยข่อยโอ้ย ลักลอยข่อย ออกสู่สายตาประสาสีตายอีกแล้วค่ะ บ่ยากหยังยากแต่นำหาหลักร้อยนี่แหละค่ะ แต่ละมื้อแต่ละดีเนาะเอาสู้ๆค่ะทุกคนแอดเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ท่านที่ไม่ได้ก็ขอให้ได้เอ้ามันน่าอีกแล้วบ่นี่โอ้ยไม่ใช่มันจะกอดคอกันมาบ่ทุกคนเอามาดูกันเลยนะคะ สูตรดั้งเดิมของเรานะคะ สูตรดั้งเดิมสำหรับสายวิ่งสายรูดบนล่างเลยนะคะ โอ้ข่อยสิรูดตัวนี้ล่ะในรอบละสองบาทข่อยก็สิเก็บไว้ว่าซั่นเอาถูกลาวพัฒนานี่ถือว่าดีใจมากนะคะ สายหุ้นนี่ดีใจมากนะคะ ถ้าแตกลาวพัฒนานะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ถูกยากมากนะคะกับรัฐบาลไทย เอามาดูกันนะคะ งวดวันที่ สิบแปด นะคะ วันพุธที่ สิบแปด ซึ่งเป็นวันพระเด้อจ้ะทุกคนวันพระเน้นและย้ำเด้อจ้ะเอาวันพระนะคะแอดเขียนไว้ในนี่ก่อนเดี๋ยว เอฟ ซี สิลืม วันพระนะคะทำไมให้ต่ำแท้ล่ะลูกหลา ห่วยแอด ห่วยบ่แม่นมันตัวแอดบ่ค่ะ มันเห็นว่าแอดจะไปมันเลยหลอกล่อสองสามมาบ่ค่ะ เอานี่นะคะ สูตรบนสูตรล่างเลยนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ วันพระนะคะ ให้ไปที่สองสามถือว่าเลขลงต่ำนะคะ หรือมันจะมาเก้าสองบ่เฮ้ยหรือมันจะมาเก้าสองหรือจะมาสองสามหรือจะมา เก้าสามอย่างเงี้ยสองสามมีสิทธิ์กอดคอกันมาได้ไหมนะคะอ้าวมีใครมีเด่นสองสามเหมือนแอดไหมนะคะ แล้วก็จะ มีใครแบบว่าโอ้สองสามไม่เคยกอดกันมาเองเลยนะคะ เอาเผื่อเผื่อมันมาเนาะ เอาแต่ทำไมหน้านี้แอดยังไม่เห็นมันออกสามสองเลยโอ้นี่ไงมันออกสามสองแล้วครั้งหนึ่งนะคะสามสองครั้งหนึ่งนอกนั้นก็ยังไม่มีเลยโอ้ยความหวังริบหรี่เถอะเนาะข่อยสามสองข่อยนะคะ มีห้าสองนะคะ มีหกสามมีทุกตัวนะคะ ยกเว้นสามสองอันนี้เห็นก็สามสามนะคะ งวดนี้นะคะให้ไปที่สองสามค่ะ ไม่รู้จะไปบนไปล่างนะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะแอดก็ให้เป็นบนล่างนะคะ บนล่างสูตรนี้เคยเข้ามา ยี่สิบสอง งวดติดนะคะ เข้ามา ยี่สิบสอง งวดติดสายวิ่งสายลูดนะคะ นี่นะคะผู้ใดอยากได้เงินก็ลองจัดเบอร์สองสามนะคะ แต่ว่าถ้าแอดชอบด้วยมันจะมาไหมนี่เนาะ ว้ายถือ สองสามนี่ข่อยเฮงมากที่บาทอุ้ยสามจะมาอีกแล้วติอุ้ยสามมาโหดมากเลยนะคะ ทุกคนวันพุธนี่แอดยิ่งดวงไม่สมพงนะคะ ขนาดวันจันทร์ยังขนาดนี้เลยนะคะ วันจันทร์ยังยับเยินนะคะ เอาแคปเลยนะคะ ทุกคนสองสามค่ะนี่นะคะ เห็นวันที่ชัดเจนไหมวันพระเด้อจ้าวันพระนะคะ ถือว่าให้เลขต่ำเลยนะคะสองสามมีเลขต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่ด้วย สองสามนะคะ ทุกคนโอ้ยบ่แม่นมันสิกอดคอกันมาบ่เนาะโอ้ยกอดคอกันมาแอดสิบ่ได้อั่นเป็นลมซะบ่สวอยค่ะ โอ๊ย สิว่าดีใจคักจ้าว่าซั่นถือบาทหนึ่ง เอาลองดูเด้อค่ะทุกคนอันนี้เป็นแนวทางของสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมสูตรในตำนานนะคะ ตั้งแต่สมัยมีช่องใหม่ๆนะคะ สายวิ่งสายรูดค่ะเมื่อก่อนนี่ไม่มีปักลงปักหลักหรอกค่ะมีแต่รูดกันอย่างเดียวนะคะรูดกระหน่ำซัมเมอร์เซลนะคะสองตัวนะคะรูดสองตัวบนล่างเลยนะคะ ได้น้อยนะคะ มันก็เหลือห้าบาทสิบบาทก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะกะทิประจำใจนะคะ จักลินเอาอย่างก็เคย ประมาณนั้นนะคะ ช่องของแอดนะคะ ไม่รับงานเว็บพนันใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ไม่รับงานเว็บพนันใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะมีแต่ผู้ว่าโอ้บ่มีหม่องจัดว่าซั่นแอดโอ้ยแอดก็บ่กล้าค่ะ แอดก็ไม่กล้านะคะ ทุกคนแอดก็ไม่กล้าเอาแคปอีกรอบนะคะ แคปอีกรอบค่ะงวดประจำวันที่ สิบแปด นะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ให้ไปที่เด่น สอง สาม ค่ะ สูตรดั้งเดิมให้ไปที่เด่น สอง สาม อ้าวแคปค่ะ เด่น สอง สาม นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ แต้มเรานะคะ แต้มบนแต้มล่างนะคะ เข้าหมดเลยนะคะ แต่นะคะมันก็จะมีแต่แต้มบนแต้มล่างนะคะแมนบ่เฮอ แอดก็ลืมค่ะ แล้วก็สามตัวนะคะ รู้สึกว่าแต้มจะเข้าหมดเลยนะคะ แต่นะคะเราเจาะไม่เข้านะคะ เจาะไม่เข้าแต่ถ้าสายแต้มนี่ปังไหมเนาะนะคะ ถ้าได้ก็ดีใจด้วยนะคะ ขอให้ปังๆทุกงวดทุกวันเลยนะคะ เอาเตรียมรอรับข้อมูลนะคะ เตรียมรอรับข้อมูลแนวทางเด้อแอดจะทยอยลงให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวทยอยลงแนวทางให้เด้อหมานหมานเฮงเฮงปังปังนะคะ ว่างๆ อย่าลืมเข้ามารับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ กดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นคลิปเห็นแนวทางทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ เดี๋ยวสิว่าเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะคะ ต้องกดติดตามนะคะ อย่าลืมเด้อกดติดตามไว้ก่อนค่ะ จะได้เห็นทุกคลิปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า